สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำผ้าถุงป้ายสำเร็จ อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่อนข้างจะเข้าตัวค่ะ ที่เห็นโชว์ในภาพ ใช้ผ้าถุงปะเต๊ะของทางใต้นะคะ ใส่กับเสื้อ บ้าบา กระโปรงค่อนข้างจะเข้าตัวค่ะ เรามาเตรียมกระดาษสร้างแบบกันเลยค่ะ ให้กดรอยมาทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ให้วัดลงจากด้านบนกระดาษลงมาสัก2 เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะได้ทำเส้นเอวเวลาเก็บค่ะ ชิ้นหน้าให้สันทบกระดาษนะคะ แล้วก็กลิ้งออกมาชิ้นหลังไม่ต้องค่ะ เมื่อกดรอยเรียบร้อยแล้ว ให้ตีเส้นทุกเส้นนะคะ สะโพกบนสะโพกล่าง แล้วก็เกล็ด เราจะใช้ 2 เกล็ดค่ะ ด้านละ2 เกล็ด เกล็ดแรก ให้เราตีเส้นลงมานะคะ เพราะว่าเราจะทำจุดที่เราจะป้ายมาถึง เส้นเกล็ดเส้นแรกอะค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นแรกเนี้ยเราก็ตีเส้นลงมา แล้วเราก็ทำจุดป้ายไว้ว่าเราต้องการกี่เซนติเมตรนะคะ อาจจะ 20 เซนติเมตร 15 เซนติเมตร หรือว่า 22 23 แล้วแต่ค่ะ เพราะว่ารูปร่างคุณก็ไม่เหมือนกัน ให้เราทำจุดไว้นะคะ แล้วก็เราจะย้ายเกล็ดนะคะ เกล็ดแรก เราจะย้ายออกมานะคะ ให้ถัดจากเกล็ดแรกอะค่ะ ก็วัดออกไป 1.5 เซนติเมตร เป็น ความกว้างของเกล็ดนะคะ แล้วก็ เกล็ดนี้เราก็ไม่ใช้ค่ะ อีกเกล็ดหนึ่ง เราก็ย้ายไปอีกนิดหนึ่งนะคะ ถัดไปก็ทำเหมือนเกล็ดแรกอะค่ะ ก็ 1.5 เซนติเมตร แล้วก็เกล็ดนี้ก็ 10 เซนติเมตร ความยาวนะคะ อันนี้คือเกล็ดที่ 2 อันนี้คือเกล็ดที่ 2 แล้วก็ถัดไป ค่ะ 1.5 เซนติเมตร แล้วเราก็ตีเกล็ด ยาว 10 เซนติเมตร เกล็ดนี้เราก็ไม่ใช้ แล้วความยาวของกระโปรง ผ้าถุงสำเร็จนะคะ ให้วัด ตามความชอบของตัวเองอาจจะ 85 หรือ 90 เซนติเมตร แล้วก็ช่วงข้างตัวให้เราวัดเข้าไป 2 เซนติเมตรนะคะ 2 เซนติเมตรทั้ง 2 ด้านแล้วก็ ตีเส้นเลยค่ะ แล้วเราก็ตัดออกนะคะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ 2 เซนติเมตรแล้วก็ตีเส้นนะคะ จากจุดสะโพกล่างสัก 6 เซนวัดแล้วก็ตีเส้นลงมาเลยค่ะ มาดูที่จุดเอว จุดเอวนี้ให้เรา กัดเข็มหมุดไว้นะคะ ทุกช่อง กัดเข็มหมุดแล้วให้เราตีเส้นใหม่นะคะ เราจะทำขอบเอว 2 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เป็นซิปข้าง ชิ้นหลังก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ เก็บเกล็ดเอวให้เรียบร้อย แล้วก็เช็คดูว่าพอดีกับเอวไหม ถ้าไม่พอดีหรือว่ากว้างไปก็ให้ตีเข้าตรงจุดนี้ค่ะ หรือว่าขยายออก แล้วมาดูเวลาเราป้ายนะคะ เวลาเราวางผ้า ที่จะป้าย ให้เราตัดชิ้นหน้านะคะ ตัดออกมาเหมือนกันเลยค่ะ 2 ชิ้น เนี่ยตัดออกมาเป็น 2 ชิ้นนะคะ ดิฉันจะสมมุตินะคะ เนี่ยค่ะ สมมติว่าเป็น 2 ชิ้น ตัดออกมาให้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ให้ อีกเส้นหนึ่ง ให้ตีเส้นนะคะ เนี่ยค่ะทำเหมือนอันเนี้ยค่ะ ชิ้นแรกอะ่ะ แล้วให้เราพับ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าเราจะมาป้ายตรงจุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่ามันจะป้ายกันอยู่ เนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้ก็อาจจะแบบเราก็เย็บไว้จากข้างบนลงมาข้างล่าง หรือว่าเย็บจากด้านในก็ได้ค่ะ เย็บจากด้านในก็ได้ค่ะ เย็บในส่วนนี้แล้วมาเย็บด้านนอกอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ในส่วนนี้ ให้เราตัดออกไปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ชนกับข้างตัวค่ะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ตัดออกแล้วก็เราพับเย็บนิดหนึ่งค่ะ ตัดออกไปสักนิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่เห็นได้ว่า ผ้าที่ป้ายอะค่ะ มันจะไม่เยอะ มันจะแค่ ชิ้นเดียวไม่มีพับทบนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเวลาเราเข้าตัวแล้วชายมันอาจจะห้อย ให้เราเก็บตรงนี้ค่ะ เก็บด้านบนนะคะ เก็บเกล็ด ดึงกันทั้งสองด้าน แล้วก็วาดเอวให้ดีอะค่ะ ถ้ายังห้อยอยู่อีก ให้เรามาเก็บในจุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราอาจจะทำเกล็ดนิดหนึ่งสัก1 เซนติเมตร ช่วงกลางอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เย็บ เป็นตะเข็บนิดนึงอะค่ะ แต่เห็นว่ามันจะชูขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่ห้อย เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่ห้อย ให้เก็บแบบนี้นะคะ นิดนึงค่ะ เย็บไปสัก2 นิ้วก็ได้ ความยาวของตะเข็บอะค่ะ ชิ้นหลัง ระวางสันทบนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ซิปข้างค่ะ แบบนี้ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าไม่เยอะ ลองทำดูนะคะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ